ขอผ่านเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องพอๆกับซองน้องเดือนพี่น้อง
อาสบายดีพี่น้อง ที่เบิดนี่
สบายดีพี่น้องบัดสุขุสุคนเนาะ
รถไทยเฮือน
พี่ปานาอาบัดสุขุสุคน
ไปบ่รถไทยน่ะ ไป อยากนะ ไป
หน่อไม้พี่น้อง ป๊าดหน่อไม้ พี่น้องหน่อไม้เห็นว่าพี่น้องอยู่ในกอตั้งสุบลบสุบเล็บอยู่ หน่อไม้พี่น้องเอ้ยมีแต่หน่อใหญ่ๆป๊าดพี่น้องคนสิไปอันหาหน่อไม้ จนเรือโหลด สิบกว่าคน
ย่างเขาดาวเนาะ
รถไทยหาเพื่อนยางเนาะ
ย่างก็ได้
ขี่รถไทยไหมพี่น้อง
โอ้ขันรถไทยหันนังแห้ง
เออ
เพื่อนเนาะ
เข้าก้นคือเข้าขึ้นไปเนี่ย
มืดเพื่อนมันยาวได้ไง
เอากว่าจะไม่เอามันกลับมาว่าเออไปยางมาหลอก
สาวเอิญก็ไม่เท่าเจ้
สบายดีพี่น้อง
แม่ก่อนขับมาก็ดี
ขับบ่เป็นทันทีไหน
มาปิดขากแท้ไหมเท้า
ครับบ่เป็นนะดูได้
จะมาเห็นหน้าเห็นหนู
สบายดีพี่น้อง
ไม่เท่าเจ้พี่น้องเอ้ย
เหยียบ
จับรถไทยพี่น้องก็อย่ารถไทย
อ้าว
เหยียบ
กี่ต้มบ่
เหยียบขี้ต้ม ลงโย่รถไถเด้อ
กี้ตะกี้ว่าสิมาสิบสามชีวิต
มันน่ะ
อ่าขี้ต้มพี่น้อง
คนสุดท้ายเหลือเก้าชีวิต
เอ้นี่ดาวมานี่เรา
อ้าว
หายไปหกคน
ได้ฟิวขนาด
นับโลกไปหก
อ้า
หมอดาวนี่สายสาวแท้
ผู้ชายดาว
ดาวนะที่ใจบน
เบาดาวนะโฟกัสแต่ผู้สาว
นี่ฮอดที่เลยไหน
ยางลาด
โอ้ย
เพื่อ
มาหอดเลยพี่น้องเอ้ย โห แม่เฒ่าเจ้ทรายเป็นผู้นำทีมพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งเขาสิได้
ป๊าด มาต่างถิ่นพี่น้อง โห ป๊าดก้อนหน่อไม้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ไผ่ป่าได้แต่ว่าก้อนมันใหญ่ขึ้นหน่อไม้ไผ่บ้าน เขามาปลูกได้นี่น้อยยานนี่ ยาแพกยาฆ่านี่ เขาปลูกกันเจือน ป๊าดพี่น้อง
เอาแล้วบ่น้ำนะ
เคี้ยวสะอุ่ม
เสียมน้ำมาบ้านนะบ้าน เรือบ้านนะบ้านเสียมในในรถไถน่ะ
เขื่อนพี่น้องเอ้ย เขื่อนระบายน้ำของเขา พี่น้องโพดโพดหน่อไม้พี่น้อง หน่อบักใหญ่หนึ่ง หูพี่น้องสี่หาหน่อ ใหญ่อยู่ ถ้าเบิ่งตอนซับเนาะพี่น้อง พี่น้องเลยซับแล้วเลยพี่น้องหน่อไม้กอเดียวนี่พี่น้อง ตรงไหนพี่น้อง คือมันมีแต่อันใหญ่ๆใช่พี่น้อง หน่อไม้กอเดียวพี่น้องเลย เจ็ดหน่อ จนขึ้นเหี่ยวเลย ไปเบิ่งก็ต่อไปอีกเนาะพี่น้องเฮาก็บ่มีตากล้องเป็นตากล้องเองพี่น้องเออขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ พี่น้องเอ้ยหน่อไม้เลยหลายโพดโพไปบ่ได้มาสิเสียใจ
แค่นี้ก็บ่ไหว้นำเด้อ
นี่นะพี่น้อง นี่ได้นางคามันก็มีผู้เอาสานี่
หน้าขาวบ่งามเขาเจ้าก็บ่เอาอีกแล้ว
เออ ฮะนะ หน่อไม้คือมาลายกระดอกแต่หนนะพี่น้องเอ้ย
พุดเอาเจ้าจ่อย พุดเอา พุดเอาหน้าขาวมันอย่างเดียว
หน่อไม้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสาวจอยงัดหน่อไม้ เห็นอยู่ โอ้ย
นี่
เออ ขาวบนทะเล
ป้าคือหลาย
ขาอยู่ตัวนี้
ตัวนี้ก็ขาวตัวนี้ก็ นั่นไอ้นั่นหน่อบักใหญ่นังดำ
นั่นสักตีนมา
วางลุมนี่กันโอโยอยู่คือสีขาว เออ
ได้
เออก็ เห็นอยู่ ขุดลงเมือง
นั่งประกอบกันเด้อ
นั่ง
เด้อ เอาตัวขาวๆจอยหมักเสือขาวๆนะ ตัวดำมันถึงกระสอบ
มาเห็ดนะไม่สมดำก็ โอ๊ยอันดำก็ ต้มจืดๆนะก็แซ่บเลย เอ้าขาวเลยนี่
ขาว
ขาวตีนนะ
อืม
ครับได้
โอ้โหคือตัวใหญ่จังเลยบอก
บ่าวดาวเมื่อยแห้งพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> สิรอดบ่พี่น้อง
จะพยางดูลายจ่อยเลย
<laughs> แต่ผม
ที่นั่งอยู่
ไปยังยันอัน ยันหุ่นดีเพิ่นว่ะ
มันยังพอดีมันหายใจบ่ไหวแล้วมันฮ้อน
นั่นน่ะตัวมันขึ้นเหี่ยวกะ
มันยามัน
เอามาเผาจ่อย
เออ
เอาโลดบ่ได้แบกเองหรอกจ่อยเอ้ย
นักกับเป็นทีมได้นะ
ผู้ซับซับไปว่าผู้ถือกระถิ่มไปนำ
ทีมไปพร้อมตัวได้ขี้ไล่
เก็บเป็นความลับ
โอ้ยไม่เนาะ
เก็บ
ตัวได้ขี้ไล่ทีม
เก็บเป็นความลับตัวเองอีก
ตัวได้ขี้ไล่ทีม
เป็นไหนเบิดแหละ
พอแล้วนะ
น้าแถวหลุมนะสองแถวขางโตมันเป็นนะ
ยังได้ ยังได้เมื่ออยู่ยังได้เมื่อเฮือนก็เดียวเนี่ยพ่อตังไว้อยากครับ
เออ ซับเทละนอ
แกง
เออสวะบางแน่นี่แถวเหงามันนี่
โอ้ยหนอเดียวเลย หนอเดียวกิน
สวะเสียกเลิกเนี่ยกว่า
รู้จะเอาป่าเลย ถูก
แถวแคมเหงามันนี่ขี้ยาเบิ่งจะสอนะสอหน่อไม้หน่อไม้อีพีบ่คือหน่อไม้บ้านเฮาได้
อยู่ท่านนี้คือสิบบูติดทางนะอยู่นะเพียง ป่า แต่เบ็ดก็อยู่ถืออยู่
เฮ้ยหาไปป่ะ
อืม นั่นนะวางหลุมนะ
บ้านนี้หาไปป่ะ
บ่บ่ได้หาหามึงโลด เมื่อยบ่ซะจอย
ไม่เมื่อยค่ะปวดค่ะ
ไม่เมื่อยนางวะ
อย่าไปถามเธอจอยนะไม่เหนื่อยค่ะ
นางเมื่อยบ่เป็น
คนที่เมื่อยคือคนถือน้ำใหม่ค่ะนาง
น้ำมันนะเห็นน้ำมันปวด ป้าผมไม่ชอบเลย
นางบ่เมื่อยซั่น แม่ได้ถือหน่อไม้นะเมื่อยกลัวหาหน่อไม้อีกพี่น้องเอ้ยมันหนัก
หาตัวขาวๆเลยเธอจอยเขามาตัวขาวๆนะ
ครับน้อง
ขี้ยมลูกอยู่ระหว่างหลุมมันนะ ปลายหน่อไม้แต่ว่าผลอยู่นะ อืม บางเทิงนะโตยุยับไปนะ เออหน่อไม้เลยอันนั้นมีแต่หน่อไม้ ขาวแต่ว่านะ ขาวหรือดำดำเราต้องเอา
ขาว
ขาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
นี่แต่ขาว
อื้อ
มีแต่ขาวกับขาว
น้ำน้ำปัก
ขาวแต่ทั้งหลุมมันน้ำปัก
ขาวแต่หลุมมันเทิงมันดำ
น้ำปัก ดำแต่ทั้งเทิงผัวทั้งหลุมมันขาวอยู่ พี่เด็กกับน้องไม้พี่น้องเอ้ยมันลายก็ดอกกระดี่อะแท้ บ้านเฮาอืดอืดพุ่นน่ะผู้
อุ้ยปลายังบ่
เลือกเอาพี่น้องเอ้ยคันดำกับบ่เอาบักใหญ่บักใหญ่นะก็บ่ได้เอามันดำนะ
ตัวต้นนอกก็บ่เอาแล้ว
อันนี้ใช้เมื่อเผาพี่น้องก็แพ้บ่เอาก็ซับไปหน้าสิเอาเอง ถ้าไปเบิ่งก็ใหม่นำกันนะพี่น้องว่าสิมีบ่เสียงเสียมซับไปหน้าฮักเลยพี่น้องเอ้ยนี่ รุดเลยซับไว้กะ เสียมรุดก่อนหมู่มาหาหน่อไม้กะเสียมรุดก่อนหมู่
ตัวไหนอยู่นะ
โพดโพอะไรนี่ น้องเอ้ยหลังจากไปหาหน่อไม้เมื่อยแล้วพักก็มานั่งเศร้าเมื่อย
มานั่งโซ่กันเราจะเอามืออะไรเหรอ
พี่น้องหน่อไม้นะโมเมนนะบ่มีพี่น้อง
แล้วจ่อยโซ่น้ำไม้ดู
ญาติแต่มันบ่ได้
เช้าจะไปจกไรเถื่อเฮ้ยบ่บ่บ่
พากันโซ่น้ำไม้โซ่น้ำไม้
หน่อไม้นะมีลายพี่น้องเอ้ย
ไม่
เออโจ๊กโลดอันใดก็โซ่โซ่จะ
แต่ว่าพากันเลือกเอา
จะสิหน่อย
พี่น้องอยากเกิน
เมื่อยแห้งบ่เศร้าจอย
ไม่เมื่อยค่ะปวดค่ะ
ปวด
ปวดปวด
ปวดน้ำไม้ค่ะเมื่อไร
ปวดน้ำไม้
ก็เรียกว่าปวดค่ะเป็นยังน้ำน้ำไม้ปักค่ะ
ไม่เป็นไร
เขาบอกว่าอุ้ยจะนั่นก็ชื่อเอิญมึงอะ
ฮะ
คุณ
ยังบ่พออยู่
โบ
ไปบ่พอเอาไปเอาจับไปเด้อพี่
บ่แม่นเขาเจ้าสิ เมื่อง่ายไอ้ทันมาปานนี้
อืม
ไปหาเต็มที่
ประมาณคุ้มค่าเลย
เมื่อเร็วก็ไปหาเอาคลิปถ่ายห้อยคลิปเอาปลาอีก
นั่นแหละ
เออปัจจุบันแต่น้ำไม้เนี่ยเพิ่นไปอยากเบิ่ง
เออ
มาก็ต้องเอาให้คุ้มแล้วว่ามาแต่ไกล
ไป
พี่น้อง
บ่ไปปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งหน่อยทำไมจ้านะเปิดดู
ไก่หม้อผักพอดเนี่ยกูโอ้ยว่าไงให้
เปิด
เออ
บ่ได้นะ
หน่อไม้ซะเอิญพี่น้อง
เจ้าหน้าที่
เปิด
รวมเบิดบ่
กินปานใดสามนี่ก็กินอยู่หามื้อก็บ่เบิด
บ่สักอย่างจะไปเบิ่ง
อืม
เด้อ
คันเจคันบ่แจก
มากเลยสิได้หาว่าสิเอาไปกิน มาอันหามาเบิ่งซื่อ
นี่พี่น้อง ของซับปีนา สองก็ไปแดงจึงคืงอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม เรียนตัดพีเราเอา
หน่อไม้แดงกับหน่อไม้ขาวพี่น้องเอ้ย
ได้อะ
อืมขากแน่นี่
หยิบพอได้บ่
น้ำเบิดเลยจะกินเยอะ
เล่น
ของสาวจอยบัดนี้บ่าวดาวบ่ต้องหามคอยสิเปิดเปิดซอย
นี่
ก็เปิดโหลดตามสบาย
คอยอีก เปิดจับให้แน่
สิบแปดนาที
ห่วย
อ่าสิบแปดโห
นี่พี่น้องหน่อไม้สาวจอยบ่ได้ขี่ขี่เด้อพี่น้องเอ้ยทั้งน้ำทั้งตอน
น้ำยังนี่นะน้ำสางบ่
เยอะแยะ มีแต่ผู้ได้หลายๆพี่น้อง หน่อไม้สาวมวย กับคุณสามี
มันจะอันขาวๆ
บ่าวยอดขวัญ มีเอาแต่อันขาวๆเพิ่นล่ะพี่น้องก็มารุ่นเบิ่งว่าสิมีแต่อันขาวๆบ่
ปัดมาเดินขาวๆนะเจ้าจอยมาแต่อันดำๆหน่อย
อืม
ตีดูสาวจอย
เออนะ
มันดูเจ้าจอยก็เอาอันขาวๆ
สมุดปลา อืม
พี่นั่งถ่ายมีบ่
มีแต่อันขาวอ่ะดีได้อันดำก็มีแต่อันใหญ่ซะมาเผา
ตัวพี่น้อง ครับพอเผื่อกันเด้อ
อืมพี่น้อง
เออ
เออก็มาคือเก่าเลยแล้วไป
เออ เห็นได้แล้วมันนี่ครับนะ
พี่น้องเอ้ยโพดโพดนะแม่ลาย
บ้านทนมาเถอะ
ป้าไว้ที่แล้วกระสอบนะเดี๋ยวเอาไป
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาเลยเด้อพี่น้อง
พอแล้วพี่น้อง
พอกันคลิปหนานะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
ไปหนามันไกลไปแล้วก็เมื่อมันเมื่อ
กลับสบายดีเบิดสุขุสุขุน